สวัสดีครับพบกับบ่าวเทวาหนองบัวคือเก่าครับมื้อนี้ ออกเล่ครับออกเล่เอ่อ อี พี สองครับ อ่าไม้เก่าครับไม้เก่าครับเออกับทีมงานรนก็จัดครับนี่ เออแก้มือครับมื้อนั้นมันมันมาแบบล้นครับมื้อนี้ก็ล้นคือเก่าครับน้ำมันขึ้นล้นแห้งหมดครับเบื้องน้ำครับมันนั่งถ่าอยู่นี่ครับนี่บนนี่น้ำมันมามันหอดเนี่ยล้นครับแล้วครับนี่ครับเออ คนครับ เออล้นเนี่ยครับคุณนะอุปกรณ์เบียบครับเตรียมเสบียงครับทีมงานกับพร้อมนะครับ รอท่านน้ำมาครับนี่ครับ นี่ครับเมืองนะครับบรรยากาศ <laughs> น้ำขึ้นมาบนหอดอยู่ครับ อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกันหรือชั่วโมงนึงนะครับน่าจะถึง นี่ครับเอ้ย หมดครับมองที่ไปอยู่ฟังน้ำหมดแล้วประมาณ รอน้ำครับรอน้ำ อืม กินกาแฟ เสียเฟียด <laughs> ล่อล้นขนาดน้ำบ่ทันขึ้นคนล้นก่อนจะออกบ้านตั้งตีห้า
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
<laughs> แก้มือครับมื้อนี้ต้องแก้มือไฟล่างตาเด้
มาแล้วนั่นเนี่ยกำลังเขา
มันบ่จบเด้ครับรอชมนะครับเด้อรอชมเด้อมื้อนี้
กำลังเขาเอาไว้
ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ น้ำกำลังมาครับนี่ ทีมงานล้นก็จัดครับกับบ่าวเทวาหนองบัวครับคุณนะ อ่าสิออกรบเลยนะครับออกรบแล้วนี่ อ่า <laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์ ทางพวกผู้นึงถือเบ็ดผู้นึงถือน้ำครับเอ้ย มาหาคนครับมื้อนี้มาหาคนนี่ครับ กำลังสิไป ไปไม้ครับน้ำกำลังกำลังขึ้นครับนี่เดี๋ยว
เอาไปไหนไปนั่ง
ให้เบิ่งน้ำนะครับเด้อ นี่ครับน้ำกำลังมาครับ สิไปพุ่นละไปทางพุ่นละครับพุ่นนะ น้ำกำลังมาครับ สิออก เดี๋ยวไปย่างไปทาน้ำครับ เออชมบรรยากาศรอบๆครับบรรยากาศ น้ำกำลังมาครับนี่ ตอนนี้เป็นขี้โคลนอยู่ครับนี่ นี่ครับทีมงานกำลังเตรียมตัวไปครับล้นก็จัดครับ อ่ารอชมผลงานนะครับเมื่อนี้สีมานมาครับไม้เก้าครับไม้เก้า ซ้ำแผลเก้าครับ ถึงแล้วครับถึงถึงไม้แล้วครับ <laughs> แต่ว่าก็ต้องรออีกหน่อยครับน้ำ น้ำมาพระนอนครับ ถ้ากันเริ่มจะได้สิ้นแล้วครับทางหมุนก็จะก็จองจับจองมองหาที่นั่นครับ เออ
ใส่เดือนอยู่ใส่หรอ
อยู่ในกระเป๋าในกระเป๋าเอ้ยเจ๊ครับเกาหลีก็มาแล้วครับผลล่อ แต่ว่ากะสิจัดก่อนครับมันป่วยครับมันล้นแห้งครับ ล้นแห้งก็ต้องจัดได้ครับนี่รอ พร้อมกันเลยครับนี่ เออไปสีกัดก่อนกันครับเด้อนี่ครับเริ่มแล้วครับเอาดึกดึกดึกนั่น ดึกแล้วครับนี่เด้อมุดีถอยถอยก่อน
อย่าอย่าได้คิว กูอยากเห็นไหมเลย
เดี๋ยวนะ
ความคิดมันอาจไหนเยอะขึ้น
บู๊ยไก่ก็มูครับ นี่ครับไม่แรกเด้อครับไปที่กัดก้อนกันครับอ่าทีมงานลนก็จัดครับ
เดี๋ยวไล่แรก
เบิ้งครับเบิ้งการยืนครับปุ่นน่ะ แต่ละคนครับลีลา เอ่อหาคนครับหาคนตอนน้ำมันมากครับ เออน้ำยังแห้งครับตอนนี้ มาขอนกันอยู่นี่ครับมันนี่มันเป็น เป็นคลองน้ำครับน้ำกำลังมาครับ น้ำกำลังมาครับ
ไม่เป็นหินที่เขา
น้ำกำลังมารอน้ำครับ
ที่เป็นนา
ซิดรอน้ำ
บ่เชื่อเพิ่นอีหลี
เอาที่สบายใจแล้วล้นเด้
ปิดหน้ารอดเงี้ยดึงขาดเลยดึงขาดเลยไปนะ เฮ้
โอ้
ย
เพื่อนหมีเพื่อนหมีขึ้นก้อนเพื่อนมูครับนี่โอเคครับ ปาด
อันมาดิ
อันมาลีปาดคือกรอแถววะ
ไอ้ของแกเนาะ
คือว่าหรอวะ
ป่าเนี่ยนะเราตัดป่าเนี่ยนะ
ทินไผทินมันเนาะครับเนาะ
เราเอาเงี้ยป่าเต้นไหม
แกประหยัดแกประหยัดแกบ่มีเงินซื้อเงี้ย โอ้เพิ่นได้ตัวนึงนะครับพุ่นน่ะตัวแรกสู่เพิ่นบ่ได้ที่เด็ดดีๆเลย ป้าเพิ่นได้สองตัวแล้วครับ เพื่อนหมีเพิ่นได้สองตัวแล้วครับผู้สีเป่าทินเพิ่นได้ครับต้องยอมเพิ่น กำลังงามๆครับกำลังงามๆรอครับรอ
ของมันนั่น
ครับ มาครับ เอาบ่าวเก่งมันเอาแล้วครับบ่าวเก่ง บ่าวเก่งบ่าวที่ว่าอ้าวขึ้นพร้อมกันครับโชว์โชว์ตัดโอ้แพ้แต้มแพ้ตูครับ โอ้ ครับนะครับ แพ้น้ำหนักครับแต่ว่าต้องต้องเรียนสกอร์ร่วมนะครับนี่ครับบ่าวเก่งครับ บ่าวกิดกับหัวตะปดครับ เริ่มครับเริ่มลั่งเขาแล้วครับปากลั่งเขาครับช่วงนี้ จะเอาปลดปากนะครับเด้อจัดเตรียมมือนี่จัดเตรียมเพิ่งสืบครับมือนี่มาตะเว้นมาตะตีหามครับมาถาน้ำ น้ำขึ้นบ่ายโมง เอ้ยเดี๋ยวปลดปากนะครับพี่น้องสวยๆนี่ครับเนี่ย ปลา
เอาอันนี้ก็มากันครับผม
ได้การครับได้การ
แอมซีครับผม
ของแท้ครับของแท้นี่ เบ็ดพันกันครับยังไม่รู้ว่าเป็นสองผู้ใดครับนี่ กำลังพิจารณาอยู่ว่าเป็นปลาไปถือมาสองตัวนี่ ว่าของบาวกิจคือของบาวบูดีครับ
ว้าย
จบเกียร์ครับเป็นของบาวบูดีครับ
จบเกียร์ของบ้าวดีดี
โอ้เกือบได้ขึ้นศาล
เอ้ย
คุณอะปลารอเลยครับรอเลยมือนี่คุณอะ สอง เดี๋ยวนะครับเด้อได้ปลาแล้วปปูนฮอนเบ็ดให้เพิ่นนี่เดี๋ยวนี้โอ้ล้นอีหลีว่ะเอาไปครับได้ครับเอาตอนนี้เบ็ดมันหน้ามัน มาวันหลายครับเลยมาเอาจุ่มหมองเดียวกันคลองกันนี่แหละครับเบ็ดจุ่มกันอยู่บนนี้มาบน บ่าวกิจก็จัดอีกแล้วครับโอ้โหไม่จบครับไม่จบรอครับเอาเอาเอาโชว์โชว์ด้วย โอ้โหบ่าวกิจครับรอเหมือนเดิมครับนี่แหละครับเหมือนแรงมาสบิ สดๆครับสดๆวันนี้ต้องมีรายการจิ้ม อ้าวบ่าวเทว่ากับกัดแล้วครับคุณข้าจะ ฝอยอยู่ครับหามันป่ากัดอู้ ตึงแห้งครับตึงแห้ง น่าจะไส้ขีดแล้วครับโอ้เบิ่งครับลีลาลีลาครับลีลา
โอ้ปลาดุก
ไส้ขีดครับไส้ขีดเออได้ดอกขีดครับโอ้
โอ้ยปลาดุกรัสเซีย
มันปลาดุกน้อยป่ะครับนี่ครับตรงนี้ครับ เอาว่าใส่มาไม่ไกลกล่องครับตัวนี้ครับ ไอ้กุนกุนจรีกุนจรีซื้อมานะครับเด้อหูจักซื้อแล้ว เออ เอฟ ซี มันบอกมาแล้วครับกุนจรีว่าท่านสืบสืบมาแล้วครับ
อันนี้มันปลายังครับนี่
ภาคสองภาคสอง
ปลาสามครับผม
บาดผมนะครับทางคุณไหม เพื่อนหมีเพิ่นจัดให้แล้วครับคุณโอ้โหสามแฮตทริกครับแฮตทริก โอ้โหสามแต้มโอ้โหน้ำยากแล้วบาดนี้เที่ยวเดียวไปสามเนาะกำลังติดตามมาติดๆเพิ่นไปสามแล้วครับ พุ่นแล้วคาบยาสูบปลากัดสามปุ้ยสุดยอดครับอืมมาครับมามาครับมาน้ำกำลังขึ้นครับผู้ใดอยู่ใกล้ มาด่วนครับมาด่วนครับพุ่นฝั่งโน้นก็ก็เป็นแถวครับเป็นแถว จับจองกันปานไปฟังล่ำเลยครับปู่ศาสตร์นั่งทาปานไปฟังล่ำครับ
แต่ว่าเฮาน่ะมาแย่งที่เรา
แต่ทำมาอย่างทีเพิ่นเพิ่นเรียกไปเลยครับ ทีมงานทีมงานล้นมันอย่างทีเพิ่นเพิ่นหนี เพิ่นอยู่คนเดียวมันสู่หาบ่ได้ครับกองเสือมาอีกครับเป็นหกครับ สู้บ่ได้ครับถอดหัวแล้วเพิ่นก็ได้ <laughs> ส่งงานครับโอ้โหสวย สวยโอเคครับโอเค เอาเอาเอาเพิ่นเพิ่นเอายังคือส่งตัวใหญ่เถอะ โอ้บ่าวกีดครับทีมงานรนก็จัดของเราคู่หูวันนี้เพิ่นหมานครับพุ่นนะโอ้ยวานปลาดุก
หาบ่ได้กับวัดนี่มันติดแล้วนี่ไป
ไงครับใหญ่ใหญ่ ไงครับใหญ่
แต่ว่าได้น้ำเขานี่วัดง่าย
โอ้ยกโซ่ด้วยยกโซ่ด้วย
เฮาต้องเบิ่งยกสี่
เบิ่งใส่ครับเบิ่งใส่
ขาล่างแล้วเมื่อยปะนั่น
เบิ่งใส่ครับ ชันกุลีครับโอ้ใส่งามครับมื้อนี้มีแต่งามกำลังเข่าครับป่ากำลังเข่า
ไอ้บ่เห็นบ่เห็นพวกเกาหลี
กิดกัดทีละสองทีละสามครับ น้ำกำลังขึ้นครับ ตะบาบุดีเขามาซิดป่าบาบุดีซิดหัวครับ ซิดหัวกบครับนี่ครับ เว่าคักหลายมาดีๆเอ้ย
เป็นผู้ใดมาบัน
แผนกแผนกกันอันนี้ครับนี่
ไปเอา
คุณนะ
เบ็ดเบาได้ป่ะ
เด้เม็ดไผ่ โอ้ยบดบดสวงน้ำมีดีครับบดสวงเดี๋ยวจะปลดเบ็ดก็ได้ครับพี่น้องมันล้น
อ๋อดูบิ๊กเลยวะตัวนี้
บิ๊กไส้
บิ๊กไส้
ตัดหมดแล้วครับ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ นะครับตัดแล้วตัดแล้ว ตั้งกล้องแล้ว
สองแต้มสองหรือสาม
โอ้ หนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสอง รุ่นพร้อมกันครับรุ่นพร้อมกัน โอ้น่าได้น่าได้สองสามโอ้ยต้องแซ่ไว้สามครับช็อตนี่เด็ดครับช็อตนี่ จัดมาเด็ดครับป่าพ่วงครับป่าพ่วง ครับป่าพ่วงป่าพ่วง โอ้โหป่าพ่วงครับป่าพ่วง นี่โอ้โหนี่แหละช็อตเด็ดครับเจ็ดสี่ครับเป็นป่าพ่วงครับ แฮตทริกครับแฮตทริก ใช้สวยๆครับใช้สวยๆ คุณนะครับทีมงานรถก็จัด เบ็ดสามดวง เบ็ดสามดวงจัดเต็มครับสามดวง เออบริว่าบาปครับนี่ เอ้ยปวดปากนะครับบัดนี้บ้องสืบ โอ้งามใส่งามมือนี่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเจ็ดสีดีปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปวดปากก่อน งามครับสวยงามใส่สวยๆครับใส่สวยๆเบิ่งใส่ใส่ป่าด้วยครับเด้อ มื้อนี้น้ำขึ้นเต็มที่ครับ ครับป่าชอนกุลีครับนี่ครับ สามซื้อมาแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับถ้าตัวใส่อีหลีกับเต็มที่ก็ใหญ่อยู่ นี่ครับ กินดิบได้ครับปลานี่ครับกุลีรายงานมาแล้วครับว่ากินดิบได้มาสิบีได้ นี่ครับมันนี่โชว์ดอกครับจักหน่อยอยู่ เออส่งงานครับส่งงานโอ้มันมันเต็มนี่ สุดยอดครับสุดยอดน้ำมันลังขึ้นครับน้ำมันลังขึ้น ครับโอ้ยยามเบ็ดคนบาทนี่ ลงมันกัดลงมันกัดครับ
โอ้ยหวกเด้อนั่น
เอา มีแต้มมีหนึ่งหรือสองครับเนี่ย
สามหมดแล้ว
มีหนึ่งอยู่ครับตาสีได้หนึ่งหรือสองครับ ตาตัวมีแท้ครับมีแท้เนี่ย รุ่นครับรุ่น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  รอชมรอชมรอชม
สาม
โอ้ยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับบ่าวเทวาวันนี้หมานครับ นี่ครับมันมีสูตรครับมันมีสูตร สูตรนี้คือต้อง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 ใจเย็นนี่ลีครับนี่ ห้ามล้นครับถ้าล้นที่ได้ตัวเดียวครับ เออต้องรอให้มันตึกๆหลายๆทีที่ได้สามตัวเลยครับเห็นป่ะครับนี่ เฮ้ยรอครับมันนี่รอบ่าวเทวาคือรอแบบว่าเฮ็ดทิกสองสองไม่ลวดครับเห็นป่ะครับ ใสสวยครับใสสวย
สามตัวอะไรเลยนะ
เออ เอ้ป่าเท้าครับป่าเท้าถ้ามันหนูกับไปเท้ารุ่นเดียวกันครับไส้เดียวกันเลยครับนี่โอ้ตัวนี้น้อยก็มูนี่นี่ครับไส้สวยครับโอ้โหต้องสืบครับต้องสืบ ป่ากระนั่งเขาครับป่านั่งเขาสามครับเฮดทิกครับเฮดทิก นี่ครับ ใช้สวยใช้สวยครับเดี๋ยวปลดป่านะครับบ่าวที่ว่าปลดป่าครับเสี่ยวมันกำลังเขาครับ เอาคู่หูเอาละครับคู่หูเอาละครับ เออ โอ้คู่หูคือลากแห้งมาซี่แบดบอกคู่หูนี่ครับคู่หูเบาเบากิดกับทีมงานรนก็จัดครับ เออครับ เออ ปลดป่ามันปลดป่ามันครับมัน ตัวนี้กัดดีครับกัดดี เออ เอ้ยไม่ต้องสืบเลยว่าคุณนะ เอ้าคุณก็รอกันนะโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยคุณนะ คู่หูก็จัดกันครับคู่หู เออใช้สวยๆครับใช้สวยๆ เอออ๋อ เขียวครับเขียวคมครับปลาตัวนี้รุ่นนี้ เดี๋ยวเราให้เบิ้งเขียวนะครับเด้อ ให้เบิ้งฟันนะครับปลา เออสายพันธุ์ปีรัญญาครับ เห็นไหมครับเขียวมัน เขียวมันคมเลยครับนี่นี่ เออเดี๋ยวดูชูดูครับ เขียวคมครับเขียวคม วดนี้เก็บพอนเขียวมันคมครับนี่ ต้องใส่เออนี่เห็นไหมครับเขียวปานปีรัญญาครับ ใส่สวยครับนี่เดี๋ยวมื้อนี้ลองไอ้มัสบีเบิ่งครับนี่ครับ กินได้ครับกินดิบได้ เอ้ยครับจัดเต็มครับจัดเต็มครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเออรุด บรรยากาศครับ ถือไร้กับขั้นปวดครับคุณเบ้ากินบนเบ้าสองครับ นี่ครับสูตรสูตรแบบที่ได้ ได้แบบสดๆเนี่ยก็คือ ต้องเอาน้ำแข็งมาน้ำครับ ขาดไปเลยครับ นอกเลยครับนอกเลย เออ วดเราทีมใส่น้ำแข็งโดนนี่คือ มันสิสดดีนะครับนี่ครับนี่เห็นไหม มันสิเสยนิ่งเลยเด้ ขึ้นขึ้นน้ำขึ้นนี่ครับใส่น้ำแข็ง นี่ครับตัวงามๆครับใส่งามๆ นี่ครับน้ำกำลังขึ้นครับ ฟังผุนกับมีนะครับฟังผุนกับสามครับ ทางผุนกับถังส้มหนึ่งมันแปะเต็มแล้วครับคุณครับ เปิดครับเบิ้ง บ้าวดีเดี๋ยวเพิ่นถือไรเพิ่นจะนอนนอนวัดเอาครับเพิ่นขี้ขั้นนางวัดเพิ่นนอนวัดเอามันถือดู โอ้ยคักแต่ว่าพุ่นอ่ะ ของแท้ครับเอาผู้เบิ้งลีลาครับลีลานอนนอนซีดเอาได้ครับพุ่นอ่ะ สบายขนาดครับเปิดแล้วเออสุดยอด สิกลับแล้วครับบ่าวเทวาหนองบัวสิกลับแล้วครับนี่ เออเดี๋ยวสิได้แบกปลากลับรถได้ไหมครับก็ได้พ่อได้ เลี้ยวแรงเนี่ยนะครับทีมงานรนก็จัดพุ่นนะ เออได้เวลาแล้วครับหาโมงแดดลมลมตกแล้วครับเนี่ย น้ำก็พัดลงนะครับแต่ว่า เริ่มเมื่อยนะครับมันรถติดครับย่านกลับบ้านฮอดบ้านค่ำนะครับก็เลย สิพากันกลับแล้วครับ เออ นี่ครับบรรยากาศยังได้อยู่ครับบรรยากาศสวยๆครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ บรรยากาศครับ เออ เอาที่ว่าสิครับเราด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> ครับแล้วครับครับแล้วครับ พายอุยุอายะครับแต่ละคน ไปนะ บ่าวเก่งกับบ่าวกี่เพิ่นแบกป่าไปครับทางพ่วงพุทธทางครับ <laughs> ทีมงานรนก็จัดครับ เออหาโมงแล้วครับกลับบ้านแล้วครับพอเบิ้งรถแล้วครับส่งติดครับ ส่งสิฮอดบ้านคำก็เลยถอยถอย พอแล้วครับพอแล้ว <laughs> กลับแล้วครับกลับแล้ว <laughs> พอที่ว่ากลับแล้วครับบ่ไหวแล้ว เออ ถึงรถแล้วครับบัดนี้ เวลาได้เวลาแล้วครับบ่าวที่ว่าสิกลับบ้านแล้วครับทีมงานรนก็จัดครับ เออหาโมงตอนแดดยังอยู่ เครื่องไฟครับนี่ตอนมันสีย่านคำเมื่อทั้งเมื่อบ้านครับนี่สิกลับแล้วครับ อ่าทีมงานครับรนก็จัดครับกำลังเก็บ ของขึ้นรถครับสิกลับแล้วครับบัดนี้เออ โอ้บุญทะเลสนามพระลงอยู่ครับแต่ว่าแห่ง มันลงคำหมดแล้วครับหาหกโมงทุ่มหมดแล้วลงมึงส่ง แต่ว่ามันสิมีไอ้คำทางเมียบ้านครับ เออ สิกลับแล้วครับทีมงานรนก็จัดครับ อืม ป่ากำลังตาบใส่น้ำแข็งครับเบากิดเพิ่นกำลังเอาเก็บป่า เออสิขึ้นรถแล้วครับพุ่นนะ อ่าบุดดีโซเฟอร์บุดดีครับเออเบาเก่ง ทีมงานรนก็จัดครับ เออ สิกลับแล้วครับเออ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ